สวัสดีนะครับ อี พี ดิกของเราเนาะก็ตามนัดกันนะครับผมก็ตามสัญญานะแอดก็จะพยายามลงทุกวันนะครับสำหรับสามรัฐสามรักของเรานะก่อนอื่นก็ยินดีนะครับกับ เอ่อสามรัฐเมื่อวานนี้เนาะใครที่เป็น เอฟ ซี แอดมินนะครับก็ยินดีด้วยนะเมื่อคืนนี้ฟาดหมดทุกรัฐเลยนะครับเจ็ดมาทุกรัฐแล้วก็โดยเฉพาะเยอรมนีนะครับฟาดไปสามเด้งเนาะโอเคกันป่ะ เจาะเด้งบนล่างนะครับเจ็ดมานะครับเยอรมันเมื่อคืนนะปังมากเลยนะครับผมนะก็โอเคกันนะครับเมื่อคืนก็รวมแล้วสามรัฐก็ได้มาห้าเด้งนะครับผมเราลงทุนไปสาม ก็บวกเต็มๆนะครับบวกมาสองก็ ถือว่าผ่านนะครับผมนะก็หักทุนไปสามนะ เราได้มาห้าก็ผ่านนะครับได้กำไรประมาณสอง สองร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์นะเมื่อคืนนะ โอเคนะครับผมนะก็ร่ำรวยมีเงินมีทองใช้ กันทุกคนนะครับผมก็ยินดีด้วยนะครับวันนี้ก็นี่แหละครับผมตามเคยนะเราจะมาเจอกับสามรัฐสามรัฐบ้านหุ้นอย่างเซียนนะครับผมเอาใหม่สามรักสามรัฐบ้านหุ้นอย่างเซียนนะครับผม วันนี้นะอ่าก็จะเป็นหุ้นบวกถึงสองตัวนะครับคือเยอรมนีนะครับแล้วก็ รัสเซียนะครับผมส่วนอังกฤษนี่ห้าสิบ ห้าสิบนะครับอาจจะไปลบก็ได้อาจจะไปบวกก็ได้นะครับก็ ขอให้ไปไปไปบวกนะครับผมจะไปไปลบนะครับจะดีนะหุ้นอังกฤษนะครับผมอ่ะตามนี้นะ ทีนี้ก็ อ่ามาดูเยอรมนีครับหวย หุ้นตัวแรกนะครับผมวันนี้จะลงเยอรมนีเป็นหุ้นตัวแรกนะครับผม แอดฟันหนึ่งนะครับเยอรมันครับจอเน้นหนึ่งห้าครับสี่หนึ่งห้าครับผมชุดเจาะหนึ่งหกสี่สอง หนึ่งห้าสี่หนึ่งและแปดเจ็ดสองหนึ่งนะครับโชคดีมีเงินใช้กับ หุ้นเยอรมนีครับผมขอให้เด้งขอให้โดนเหมือนเมื่อวานนะเอาสามเด้งนะวันนี้เอาสามตัวแตกไปเลยดอกเดียวรู้เรื่องนะครับ <laughs> ต่อไปก็อ่ามาดูที่อังกฤษนะครับผมนะ อังกฤษแอดมินฟันเก้านะครับผมนะจะบวกจะลบก็น่าจะมาเก้านะครับผมนะอังกฤษนะ จอเน้นเก้าหนึ่งครับแปดเก้าหนึ่งนะครับผมนะน่าจะปิดท้ายด้วยหลักแปดนะครับผมนะ หุ้นหลักร้อยนะน่าจะมาหลักแปดนะครับผมชุดเจาะครับสามเก้าเก้าแปดนะครับสี่สามเก้าสี่นะครับผมเก้าหนึ่งสี่หกนะครับโชคดีมีเงินใช้กับหุ้นอังกฤษนะครับผมโอเคน่าจะแตกนะอังกฤษนะวันนี้นะ <laughs> วันซืนแตกตรงๆเป๊ะๆเลยนะครับวันนี้ ออกศูนย์เก้าแปดวันนี้หนึ่งเก้าแปดนะจะน่าจะโอเคนะโอเคนะ อ่าต่อมานะครับหุ้นตัวสุดท้ายนะครับหุ้นน้องน้องรักนะครับหุ้นน้องรัก แอดมินฟันหนึ่งนะครับสำหรับรัสเซียนะครับเจาะเน้นหนึ่งหกนะครับเก้าหกหนึ่งหกนะครับผม ชุดเจาะมีสองหนึ่งศูนย์สี่ หกแปดห้าหนึ่งและหนึ่งหกเก้าเก้านะครับโชคดีมีเงินใช้กับสามรัฐสามรักของเรานะครับขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้มีเงินใช้นะครับสำหรับคนที่อยากจะช่วยค่าน้ำค่าไฟค่าเน็ตแอดมินนะครับผมนี่นะครับนะ นี่นะครับผมตามนี้เลยนะหน้าจอมือถือข้างบนนี้นะครับผมนะ ออมสินนะครับบัญชีออมสินศูนย์ สอง ศูนย์ สอง สาม ห้า เก้า เก้า แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งนะครับตามนี้นะครับผมนะก็ขอบคุณสำหรับอ่า อี พี ก่อนๆก็มีช่วยค่าเน็ตแอดมินมาหลายเจ้านะครับก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับผมนะก็เป็นกำลังใจในการทำงานให้กับแอดมินนะเพราะแอดมินเขาไม่ได้มี ค่า โฆษณาจาก YouTube เพราะชั่วโมงบินยังไม่ถึงนะครับแล้วก็ยอด ผู้ติดตามยังไม่ได้ไม่สามารถเปิด ทำรายได้กับทาง YouTube ได้ก็ต้องขอขอบคุณสำหรับ เอฟ ซี ที่ช่วยค่าเน็ตช่วยค่า กาแฟกาแฟนะครับผมขอบคุณครับผมสำหรับคนที่อยากเข้าห้อง วี ไอ พี Admin ก็นี่นะครับผมเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ หก สอง สาม สี่นะครับศูนย์ หนึ่ง ห้า หก สามนะครับมีทุกหวยทุกหุ้นนะครับผมนะที่คุณอยากจะเล่นนะที่คุณอยากจะเสี่ยงดวงนะครับผมโชคดีมีเงินใช้ร่ำรวยครับผม